ไอ้เหี้ย
โหลคิวไปสภา
แบบไป
กำลังไป
รุ่นแม่มึงอะทีหลังอะ
คุยอยู่น่ะไอเรียวมันคุยอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ไอไอไอเลียวจะ
ก็ไม่เอายี่สิบก็บอกแกโอ้โห
เออ
อย่างไอเลียวมันต้องสิบสามสิบสี่ของไอเลียวอ่ะสิบสามสิบสี่
กูไม่รู้จะหายไหนมันต้องให้มันไปจีบโรงเรียนประถมอะทั้งนั้นอะ
โอ้โห
เด็กแรกเกิดไหมเด็กแรกเกิด
สิบสามสิบสี่เลยแน่
นี่มึงจะเอาโรงเรียนหรือบ้านด้วย
จบร้านได้ยังกันหรอ
หลุมร้านเพิ่งงัดหมดเพื่อนต้องรอสามทุ่มกว่า
จะทำอะไรก็รีบทำไว้น้องพี่ต้องไปขายกันแดงกันอีกน้อง
ฮัลโหลครับ
พี่คิวครับ
อ่า
พี่คิวครับมีรถมีรถปล่อยเช่าไหมพี่
ไม่มีเลย
พี่อ๋องโดนพาผู้ยาวยังพี่
อ่ะพี่เติมให้แล้วนะ ไปรับกาชาก่อน ล็อกล็อกรถด้วยปีเตอร์
แคทโฟ
พี่ป๊อกมาเอากาชาครับพี่
เออฮัลโหล
สวัสดีเก็บไปเราเลย
ส่งไปแล้ว เออว่าไง
ไปแจ้งคนในเมเคอ่ะถ้ามีคนระเบิดบ้าน
อ๋อห้ามใช่ไหมเดี๋ยวแจ้งให้
ไม่ก็คือฟังก่อนถ้าบ้านโดนระเบิด
อืม
กับเอ่อ
พี่คิวอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมจะเอารถไปคืนผม
ภาพของ
ไปข้างนอกมา
จะเช่าต่อได้น้อง เดี๋ยวมาคุยที่พี่ที่ที่สภา เช่าต่อไหม
เฮ้ย
โอ้ตอนนี้ผมได้รถแล้วดิ
โอเคเอามาคืนสภามาคืนสภามาคืนสภาอยู่สภาไอเออรู้แล้วห้ามระเบิดห้ามอะไร แต่ตอนเย็นระเบิดไปแล้วอ่ะ
ถ้าเออกูจำแล้ว
เออกูแจ้งมึงไปแล้วไงกูระเบิดเล่นเฉยๆตอนแรก
กาชาคิวไปทำอะไรก่อนได้เดี๋ยวพี่รันให้สามทุ่มพี่ขอเคลียร์งานพี่ก่อน
ก็ก็คือถ้า ถ้าถ้าเจ๊กลองเจออะกูจะหนักนะอีก
โอเค
หนึ่งเดือน
ห้าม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 ค้าห้ามอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแจ้ง
เห็นได้เต็มมาเข้าบ้านแล้ว
ห้ามค้าห้ามอะไรในบ้านนะ ห้ามเข้าบ้านด้วย <coughs> แจ้งละแจ้งละ
ไป
ฮัลโหล
สามทุ่ม
เหรอ
อะไรนะ
ขับรถออกไปก่อนเลยเดี๋ยว
ผมไปครับไม่ได้แล้วเหรอ
เออไม่ได้ละ
กูเอาหินใส่รถเต็มละไอ้เหี้ย
ครับเรเบลน้องเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้เพิ่มแป๊บนึงฮัลโหลพี่ป๊อป ว่าง
กาชาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไม่รู้แล้ว เออว่างไหมพี่ฝากไอ้นี่ด้วยพี่เขารอนานแล้วอ่ะ คนชื่อไข่เจียวอ่ะพี่เขาไปรับของโปรไว้อ่ะฝากพี่ดูด้วยนะ ได้ยินไหมพี่
ได้ยินได้ยิน
เออฝากพี่ดูให้ทีครับ เดี๋ยวไอ้กาชาเดี๋ยวพี่ลงหัวมาให้ผมด้วย อย่าลืมด้วยผมโอนไปแล้วเขาเติมให้ผมไงเขาฝากผมเติม
แก๊งขาดน้ำก็ไม่รัก
เฮ้ยนะนะจะออกแก๊งเหรอ MKK ไหมนะ MKK ไหม
ประชาชน
โอ้เสียใจจัง ไปหาปั่นนะปีเตอร์น้ามึงทิ้งมึงแล้วไปหาปั่นมาดิปีเตอร์
ปั่นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย อะไรมัน มันมาทำเหี้ยอะไรกันนะพี่เต็มไปหมดเลย
ไม่รู้มัน อืมแม่งพลังจะ
มันจะมายุบแก๊งเหรอพี่
อืมน้าออกแกงมา กูเปลี่ยนสูตรใส่ดีกว่า โหกูเพิ่งปล้นมาดิ พี่หวังไปไหนวะ ฮัลโหลพี่หวังพี่ไปไหนอะ
ผมว่าไงน้อง
พี่ไปไหนเนี่ยผมอยู่สภาเนี่ย
คุยก่อนก็ได้มันพี่ก๊อฟเขาไม่อยู่อ่ะลองคุยกับพี่ก๊อฟดีกว่าคุยกับ
อ๋อโอเค
คนที่เขาเขาไม่น่ารู้เรื่องอ่ะ
อืมอืม
รอรอรอแกบ
MKK
ไม่นะไม่อยู่แล้วผมจะอยู่ทำไม
ไม่อยู่ไปดิกูแค่พักเฉยๆกูไม่อยากเล่น
เอาวันนะ
หมดไฟ แพ้ดับแพ้หมดไฟหมดไฟน้ำหมดไฟเดี๋ยวมา MKK Go to น้ำปู MKK นะครับวู้วู้วู้
เยอะแยะกูเหนื่อยละ
คุณเหนื่อย MKK นะ MKK เว้ยอู้ นะจำคำผมไว้นะนะหนึ่งใจต้องแข็งเว้ยเวลาโดนด่าเข้าใจไหมถึงคนจะเยอะกว่าแพ้ดอกอะเพราะว่าเราเล่นไม่สามัคคีเว้ยวู้วู้เล่นไม่สามัคคีเองเว้ยคือ MKK อ่ะเจนเนี่ยมันเป็นเจนที่ มันรีเพื่อนกันได้เว้ยแล้วมันอ่ะมันมีทั้งฝีมือเว้ยคนดูแล้วมันก็รีเพื่อนได้เว้ย คือตัวหลักๆฝีมือมันก็มีเว้ยแล้วมันก็รีเพื่อนด้วยเว้ยมันไม่ได้วิ่งข้ามศพเพื่อนเว้ยมันรีเพื่อนเอาเพื่อนไปเล่นด้วยเว้ยเข้าใจป่ะพี่อมยังชุบกูเลยเมื่อกี้นี่ชุบตัวสนับขึ้นมาก่อนอ่ะคือกูตายไปได้อ่ะกูต้องยืนอยู่ในไฟตลอดอ่ะถ้ากูตายคือห้ามห้ามให้กูตายอ่ะสนับคือห้ามตายเลย
ทิ้งเวทแล้ว
รู้ได้ไง
ได้ไง
รู้ได้ไงปีเตอร์
อ้าวก็อยู่สภาเนี่ย
อ้าว ใช่ไหมไปไปไหนวะ
ถ้าออกผมผมก็ออกกันหมดนี่แหละก็ยุบไปเลยอะไม่มีหรอกเลยยุบเลยไหม
ถ้านาจะพักพวกผมก็ออกไปพร้อม
ไม่ไม่มีกูแก๊งมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวหรอกแต่
อะไรพี่เสือนะเขาจะมา MKK แล้วพี่
บอกว่า
ผมมารับนะกับ MKK แล้ว
โอ้โห หรือถ้าไป MKK ได้ใช้นามสกุลลูกเทวดา
โอ้อะไรครับผมมารับนะกับ MKK ครับดูแลนะผมไม่ดีอะอยู่กับผมไม่ต้องมีเรื่องเครียดไม่ต้องมีเรื่องทุกข์อะครับอาวุธผมก็ขึ้นให้
เอ้ย
น้าน้าลองนึกถึงนึกถึงตอนที่เราที่น้าชวนผมมาดิ
ถูก
พัดคนมาดิ
มารับนะเข้าแก๊งครับ
ไอคิวเงียบดิไอศกูด่างว่าไงดีวะ น้าต้องนึกถึงตอนที่พวกผมมากันนะพวกผมมานะ
มาเบิก
เออน้าถ้าน้าไม่ชวนผมมาผมไม่มานะ
กูหันประสาท
ไปเบิก
มีผมว่าไอ้หนูนะน้าจะออกไปเพื่ออะไรอ่ะจะทิ้งผมจะทิ้งพวกผมเหรอ
กูพูดบ้างวะ
เออทำไมมึงไม่ถามวะมึงฟังน้าดิ
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะติดเล่นจนแบบ จนกูเบื่อ
เออผมยอมรับผิดก็ได้
วิญญาณกูออกดิ
ไม่ผมให้ออกถ้ามีคนถ้ามีคนออกอ่าถ้าน้าออกลองดูดิอ่ะไหนไหนใครใครออกไหนมึงลองแยกดิถ้าน้าออกว่ามันมีใครออกบ้างมึงลองแยกไปดิ เกือบครึ่งแก๊งอ่ะน้าน้าลองดูดิ
อุ้ยรักนะจัดเลย
เออน้าแล้วมันแล้วเบลจะไปต่อได้เหรอ
จริงว่ะ
เออจริงนะ อย่ามาเลย MKK อ่ะนะอยู่ต่อเหอะเวทอ่ะขอร้อง
เออนะมันไม่ใช้นามสกุลลูกเทวดาหรอก
เออเดี๋ยวผมให้ใช้เนี่ยนามสกุลเนี่ย
เออนามสกุลลูกเทวดาให้ให้มันให้นั่นน่ะใช้ไปเถอะนะ
พี่มาเลยครับกุญแจรถฮัลโหลว่าไงฟูด
วิเชอร์
นะมีแต่คนรัก
มันคืนประกอบใหม่มาพี่พี่จะเอาอะไรไหมอยู่ในเบลล่าง
เออมึงเอาไปใช้คันหนึ่งดิทะเบียนอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่จดเออมึงเอาไปใช้คันหนึ่งเอามาคืนพี่คันหนึ่งมันคืนหมดยังอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อีกคันหนึ่งอะคืนพรุ่งนี้แต่คันหนึ่งอะคืนมาแล้ววันนี้
อ่ะมึงก็เอาไปใช้ดิมึงก็เอาไปใช้คันหนึ่ง
โอเคพี่ G G E I
ไม่ไม่ไม่เอ้ยเราไปคุย
G I
ตลอดแล้วกูมากูมา
นะเขาอาจจะอยาก relax หรือเปล่านะ
ใช่ไม่ถูกใจกันก็แค่ปรับตัวครับผม
เอ้ยผมผมผมปรับตัวให้ได้สำหรับน้าน่ะ
เออ relax relax relax
ผมผมปรับตัวให้น้าได้เสมอแหละขอแค่น้าสะกิดผมแน่น่ะ เข้าใจปะ
พี่เสือแต่ถ้านาเขาไม่มีใจแล้วปล่อยเขามา MKK เถอะพี่
มึงคิดว่าเขาอยากไปเหรอน่ะ
ไม่แม่กูออกให้กูออกไปพักก่อนนะเบื่อ
เออเขาไม่ได้ไปไหนนะเว้ยพี่เสือให้เขาพักหน่อยเดี๋ยวเพื่อเขาจะได้ไปเที่ยวเล่นหน่อย
ผมก็ออกอ่ะ
โอ้โห
เพราะผมมามาพร้อมน้าเนี่ย
ไม่เต็มพี่คนไม่เต็ม
จริง
ปั่นปั่นปั่น
น้าลองแก้มือใหม่ลองแก้ให้
สองเดือน
คนในแก๊งให้ให้ผมพวกผมปรับตัวกันบ้างเนี่ยนะ ผมก็เหนื่อยแบบน้านะผมไม่ได้แบบ
นานๆส่งที
น่าสนใจอยู่นะเนี่ยสองแก๊งหน้าเอ็มเนี่ย
เจอกินชานมไข่มุกแก้เซ็งไว้ก่อน ได้ให้แบบใจ
สภาครับมีคนว่างไหมครับ
ปั่นมันต่อ
เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้หวาน
นาเขาจะออกแก๊งมาอยู่ MKK แล้วครับ
ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
มีคนไม่ฟังคำสั่งอ่ะปล่อยให้พี่เสือพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
เรื่องนี้ตัดสินใจยากแต่ผมที่ผมรู้อย่างเดียวคือผมรักซัมเดย์
ถูกผมรักเอที
แล้วทำไมมันตอนนี้มันเป็นนิวเฮิร์ ไอ้ซันทำไมมึงต้องทำให้น้าเสียใจด้วยวะซันมึงดูแลน้ากูไม่ได้เหรอวะ
ไอคิวมันยังติดตลกอีกน้อยที่เขาลังติงเครียดเนี่ยไอเวนเอ้ย ติดตลก
เลยนะ
นายจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
ไม่นะถ้านายกมันก็ไม่มีเหวีย
นากู ฮัลโหลครับท่านทุกคนเวทจะได้ยุบตัวลงแล้วครับทุกคน
อดี ไอคิวเราเปิดบ้านให้หน่อยติดบ้าน
เกม
หลังบ้านดิ
ออกหลังบ้านดิพี่อ๋องเกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
ลงรถก็ปิดลงรถก็ล็อก
เอ้ามึงก็ชนไปสิ
มึงก็บอกกีวี่ดีเผลอเข้าไปในบ้านอย่าไปค้าของอย่าไปค้าอะไรนะเขาห้ามแล้วนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เออเหินเข้ามาในบ้าน
เออเดี๋ยวไปฟังก่อนคุณรู้แป๊บ แป๊บนึงฟังก่อนฟังก่อน เดอะบอส แปะบ้อง
พูดไปอะไรไม่ไม่ค่อยจะฟัง
จะยุบหรอ
โอโอโอนะแปะโอโอครับนะอย่างอนนะ เอ็ม พี เค นานๆจะชนะสักทีหนึ่ง เมื่อกี้ไฟมันอาจจะฟุกก็ได้นะไอ้เหี้ย
อะไรอะเวทยุบแก๊งเหรอหรืออะไรอะ
ไฟมันอาจจะฟุกก็ได้ เมื่อกี้ไฟมันอาจจะฟุกก็ได้ไฟมันอาจจะฟุกก็ได้ที่ เอ็ม พี เค ชนะ กูฟังอยู่แป๊บนึงนะแปะเขาจะออกแก๊งมันจะเขาจะไป เอ็ม เค เค แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วคุย
ปั่นดิคิวอย่าปั่นคิว
เขาบอกว่าน้าแปรเขาบอกว่าไม่มีคนในแก๊งก็ฟังเขาเลยเขาเสียอารมณ์ลูกเดียวเข้าใจจะขาด
น้อยใจน้อยใจ
เสียอะไรนะ
เสียอารมณ์ลูกเดียวเข้าใจจะขาด
แบบแบบแบบนี้ก็ได้เวลาของพี่โนมีเวท
ฟังหน่อยดิ
อยู่โนมีเวทเนี่ยมันมันบอกจะกูเข้าเวทด้วยเนี่ยไอ้โนมีเนี่ย
งั้นได้เวลาพี่โนมีเวทไปไปนำทัพเอง
รอรอ
เวทไปด้านหน้าหน่อยเวทชุบเพื่อนหน่อย
ดุกหนึ่งดุกสอง
ตรงไหนวะ
จากวะ
เออรู้จัก
อยู่หน้าบ้าน
ดับเบิลดุกปะอยู่เวทอะดับเบิลดุกอะรู้จักเปล่า
เนี่ยมันจะแตกรอบสองเลยเหรอวะ
มึงจะเบากูหมดเลยเหรอไอสัตว์
เอาผมฟังอยู่แป๊บนึง
เติมเสร็จแล้ว
เงียบ
ไม่
ไม่ใครสนใจดูกูกูเลยดูกูเอาแก๊งเข้าไป
กีนาพูดเดี๋ยวกู
เนี่ยเดี๋ยวกูได้ไปเวทจริงๆ
บอกเขาไปอาจจะ
ไม่เอาอ่ะ
คนพวกผมก็น้อยกว่าละ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับถ้าผมเกิดเรื่อยๆเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นแบบ
เกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เอาง่ายๆคือเป็น
เกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เล่นจนเสียนิสัยอะไอ้เหี้ย
เกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับคุณดู
ตัวตัวแต่ตัว
เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เอ้ย
เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เลยหอยมา
ฟัง
หอยชอบหอยโอเคผม
ติดหอยไงลุงก็จะบอกว่าติดหอยไงไอ้สัตว์
ติดอ้าวติดหน่อยแล้วผมอยู่กับน้าตลอดไหมล่ะผมอยู่ตลอด
ไม่มึงติดเล่นจนเสียนิสัยแทนที่มึงจะเป็นตัวอย่างให้น้องๆไอ้
อ่ะหลังหลังจากนี้ถ้าถ้าผมติดเล่นอีก
ไปฟังหน่อยดิ
ผมผมไปยืนยันให้น้าออกแก๊งเลยโอเคไหม
อยู่กับใครอ่ะ
มึงจำคำพูดมึงไว้นะ
จำเลยนะผมจำน่ะ แต่ออกได้ไหมครับโรนัน
น่าจะไม่ได้ติดเล่นนะนี่น่าจะติดหอยนะเนี่ย
เราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปสิ
ไม่ใช่ว่าที่กูจะออกแก๊งไม่ใช่ว่ากูไม่รักแก๊งนะกูรักเว้ยกูพยายามแต่พวกมึงไม่พยายามเลยอ่ะ
ไม่มี story ไหมมีแก๊งไหนมี
พวกมึงไม่พยายามเรื่อยอ่ะ
ไม่อยากฟังละไอ้เหี้ย
แก๊งมันก็ไปไม่ได้ป่ะน้อง
ละครลิงชัด แหม
ออกมาเป็นประชาชน
เนี่ยก็พักจะรักไว้ทำไมเอ้ยกูอยากพูดที่ขายคันป่าคนดูไอ้เหี้ยแต่กลัวมันจะ
อารมณ์เหมือนกันเพื่อน
เฮ้ยมึงไม่ดีใจเหรอนะไม่ออกกันแล้ว
อะไรนะ MKK ก็องศามาเยือนรอ
สวยสวยสวย
ตอมอที่นี่ตอมอที่นี่
ว่าไง
เดี๋ยวน้องรักของพี่
ว่าไงพี่เนี่ยแก๊งโลโก้เวทขึ้นเต็มหน้าจอเลยเด้อ เวทเว้ยเวททั้งใจเว้ยวู้เวทรีเพื่อนเวท ไอ้น้องหมีมันจะไปเวทแล้วมันบอก
เสือเสือบอกให้หน่อยตอมอที่นี่ไป
ไอคิวไอคิวกูจะเข้า MKK เนี่ย
แล้วมันเลทแล้วมันเลท
ไม่ได้ถ้าไม่ใช่น้าแปะไม่รับ
ทำไมอ่ะ
น้าแปะเขาถืออาวุธ MKK อยู่ตั้งสองชิ้นน่ะฉลามกับปืนเขาอะ
ใช่เหรอ
เออผมทำกับมือของเขาอะ
ไม่กูมีอาวุธแล้วอ่ะเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผมต้องการอาวุธที่มันขึ้นจาก MKK ขึ้นจากผมเท่านั้น
เย็ดเค อยากใช้นามสกุลลูกเทวดาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ปั่นมันอะ ปั่นมันจนสติมันไม่ดี เฮ้ยโลโก้เห็นมันขึ้นอะไรกลางจอวะดูเฮีย โอ้เวทเวทไม่ยุบแล้วเสีย อ้าว
อะไรนะเออใครไม่ฟังแปะไปจอกนะฟังแปะหน่อย
อ้าวเมื่อกี้กูกดที่อะไรวะ
เนี่ยกูส่งตัว
ผมมารับเหล็กครับบอสคิว
มาคุยแล้ว
เฮีย
เดี๋ยวผมมารับเหล็กครับบอส
แป๊บแป๊บหนึ่งไอ้เฮียพี่ผมพับจอไม่ได้
โอเคน้อง โคตรงอนเลยเฮียปืนหลักตายเฮียไม่มีใครเห็นค่ากูเลย
กดที่บัตร
ไม่อันนี้เขามีเรื่องที่อะไรกันเว้ย
มึงเห็นโล
สองเอ็มนะมันบอกน้ำเต็ม
มึงมึงเห็นโลโก้ เอ พี เค ไหม
มั่นใจในบิเจอร์กูจัด
ขวามือแทนเวทอะ
ไหนอะ
กูใช้ล็อกสตาร์เดียวกัน
อันนี้เหรอ
ไม่มี
แทงไฟเหรอ
มีคนวัดไอ้ไดมอนเฮด
เอ่อ
ไอ้ไดมอนเฮดมันรับ
เอ้ยงานร้านจะงานได้ละงานร้านครับงานร้าน
ไม่เลยไฟไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กับ
เอ้ย เออเอ้ยกูไม่กล้าพูดหรอก
เดี๋ยวไปดูบ้าน
เขาก็โตแล้ว
บ้านวิเชอร์ไม่มี
เอาไปดูแล้วแทงไหมมีใครแทง
บ้านวิเชอร์ไม่มีเลย
ไม่มีใครแทงวิเชอร์ไปบ้างไหม
กูว่าวิเชอร์อะยังไงวันนี้มันได้อยู่แล้วเว้ยอันเนี้ยกูไม่ได้
วิเชอร์ไปอะ
เออเมื่อกี้กูไปดูละครลิงมาสนุกมากสนุกมากตบมือตบมือ ตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือละคร
ใครไม่ฟัง
ไม่คิวไอ้ ตอนไหนจะได้เนี่ยไอ้งานร้านเนี่ยเพื่อน
เอออีกสิบนาทีประมาณไม่เกินสิบมึงไปดูดิร้านแรกก็คือร้านแรกก็คือร้านไก่อะโบ๊ท ไก่แดงกล้องเตเดียมกลาง เดี๋ยวกูพาไอ้ปีเตอร์ไปร้านแต่งตัวก่อน ส่วนใครที่
โดนตำรวจไล่สองคันนะเว้ย โดนตำรวจไล่สอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกูกูจะให้ทุกคนอัดคลิปนะเล่น airdrop แล้วก็ใครที่ชุบเพื่อนเยอะสุดกูจะแจกรางวัลรายอาทิตย์ เอ ดี คนละร้อยอันสามคน รางวัลก็คือสามคน เอ ดี คนละร้อยอัน
เตียวก็ได้
กูกูได้ไหมกูควรได้
เอ้สรุปทีนี้ก้มกันทุกคนเลย
เออเออใครก้มเยอะสุดอ่ะก็ได้ เอ ดี ไปก็คือเหมือนมึงจะได้ เอ ดี ชดใช้จากแก๊งอ่ะเอาคืนไปเลย
เตียวก็ได้เฮียร้อยอัน
สลับคนชุบไงก็ได้เอาไป
ก็สำหรับคนชุบไงอืมหรือไม่ก็ถ้าไม่มีคลิปหรือว่าเอาเป็นผลโหวตก็ได้นะว่าเห็นใครชุบเพื่อนเยอะที่สุดอ่ะ
คอมคอมผมอัดคลิปไม่ได้มันหน่วงอ่ะ
อ๋อเออ
ไม่ไม่แล้วไอไอไอคนที่แบบอีโมเพื่อนเยอะแบบอีโม
อ๋อถ้าอีโมเยอะๆก็เอาเกาะไปเกาะไปคนละสักร้อยตัวอะไรเงี้ย
ขี้ขี้ขี้เยอะ
เออขี้ก็เอา ดี เอ็กซ์ ไปไงเพราะว่ามันต้องปั๊มยาหลบ
หลังสนอช่วยกูด้วย
มันก็ไปแบ่งแบ่งกันเดี๋ยวกูจะแบ่งให้กูจะทำเป็นแบบว่าให้พวก
มาดิเอ้ยมาดิหลังน้ำหลังสอนอได้ด่วนๆเลย
เทรดยังไงรถกูนีออนกูจะเอาอะไรไปเทรด
มา
มันโดนบัมสองทีก็พังแล้วไอ้ควายนีออนอ่ะมัน
มาเทได้มาได้แค่แค่พี่มาเว้ยจบเลย
ไอเลียวไอเลียวเสียหน้าจัดพาสาวหนีโดนโดนเลย
เออเดี๋ยวโดนยึดเฮียเงินแดงเต็มรถเลย